ปารีณาร้องเอาผิดมิสแกรนด์จัดประชันชุดว่ายน้ำ โดยเมื่อค่ำคืนวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาทางเพจ Facebook ของปารีณาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำการโพสต์ใน Facebook ว่าตนเตรียมเดินทางไปกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อร้องเรียนการจัดประกวดนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพื่อร้องเรียนการจัดประกวดนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่มีการจัดประกวดเตรียมชุดว่ายน้ำหรืออนุญาตให้ผู้เข้าประกวดได้ใส่ชุดว่ายน้ำที่วับวิวมีเนื้อผ้าบางและเว้ามากจนสามารถเห็นอวัยวะเพศที่สำคัญของผู้หญิง ซึ่งการจัดประกวดดังกล่าวส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศไทย ไม่คำนึงถึงหน้าตาของประเทศผิดมาตรฐานจริยธรรมและศีลธรรมของประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมมีหน้าที่ดูแลกองประกวดถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เด็กและเยาวชน เป็นการทำอนาจารในที่สาธารณะขอร้องเรียนให้กระทรวงวัฒนธรรมต้องไปแจ้งความกล่าวโทษร้องทุกข์กับคนที่จัดการประกวด และควรมีการจัดมาตรฐานในการจัดการประกวดนางงาม และก็ได้ยกเคสตัวอย่างในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเจเน็ตแจ็คสันที่ขึ้นแสดงแล้วหน้าอกเกิดหลุดออกมาทำให้เจเน็ตแจ็คสันถูกกระทรวงวัฒนธรรมของอเมริกาลงโทษ ไม่ให้จำหน่ายแผ่นเสียงเป็นเวลา 2 ปี ไม่ให้โฆษณาหรือวิทยุ 2 ปี จนทำให้เจเน็ตแจ็คสันหมดอนาคต แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าขนาดวัฒนธรรมตะวันตกยังไม่ยอมรับได้เลย ประเทศไทยยิ่งยอมไม่ได้ จึงขอร้องเรียนให้รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมไม่เพิกเฉย ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องมีดำเนินการทำโทษดำเนินคดีให้ถึงที่สุด